ถามหาคนช่วย ไร้เงินเลี้ยงปากท้อง บ้านไร่ป๋าเทพ โพธิ์งาม ออกวงการเลิกเป็นตลก กลับใจขออยู่ข้างประชาชน สำหรับป๋าเทพ โพธิ์งาม เคยผ่านจุดวิกฤตมากสุดในชีวิต จนล่าสุดผันตัวไปขายขนมเปี๊ยะ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าพอถึงจุดหนึ่ง วัยหนึ่งแก่แล้ว เราก็ไม่อยากไปเป็นตลกเล่นอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ก็ยังมีหนี้อยู่ แต่ยังดีมีเงินมาหมุนทุกวัน จากการทำขนมขาย เพราะเราก็อายที่จะต้องไปหยิบยืมใคร ตอนนี้อะไรตัดได้เราก็ตัดไป บ้านก็ขายไป ไปเช่าบ้านเขาอยู่เดือนละสองหมื่นก็อยู่กันทั้งบ้าน ลูกๆก็ดีคอยช่วยเหลือกัน ลูกสาวตอนนี้ให้ไปเรียนบริหาร ว่างๆก็มาช่วยขายขนม อยากให้ลูกได้ประสบการณ์ ให้กล้าทำธุรกิจ ไม่อยากให้ลูกมาตามป๋า ไม่อยากให้ยุ่งในวงการ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับตลกรุ่นใหญ่อย่างป๋าเทพ โพธิ์งาม ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องต่างๆ ทำเอาโลกออนไลน์ถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุด ป๋าเทพ โพธิ์งามไลฟ์สดผ่านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ โดยได้พูดถึงกรณีหมูแพงระบุว่า หมูราคาขึ้น ขึ้นทุกอย่างเลย เพราะเราไม่ได้พลิกฟื้นท้องถิ่นเราก่อนไง เราไม่มีฐานพอมีเรื่องอะไรก็ใช้จ่ายหมด ก็ต้องไปกู้เขา ผมไม่ชอบเลยเอาเงินมาแจก เงินน่าจะเอาไปทำส่วนอื่น ไปลงทุนให้ชาวบ้านเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ไปเลย อย่าไปหัดให้คนซื้อกิน เหมือนเลี้ยงลูกด้วยเงินไม่สอนให้ลูกเลี้ยงตัวเองได้มั่งถึงเป็นแบบนี้ เด็กยุคนี้ถึงเป็นแบบนี้ เราไม่หัดให้ลูกหลานช่วยตัวเองก่อน เวลาของมันขึ้นพ่อค้านายทุนก็ได้ พ่อค้าคนกลางได้กับได้ เราคนไทยจะไปอาศัยเขาอย่างเดียวเหรอ ต้องคอยกินอาหารจากประเทศอื่นเขาส่งมาเหรอ ตอนนี้เราเห็นแล้วบ้านเมือง บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยไม่ทัน บางทีก็ไม่ได้นึก เราคงต้องดูแลตัวเองแล้ว ไม่งั้นจะลำบากของขึ้นหมดเลย น้ำมันก็ขึ้น แก๊สขึ้น ผู้นำเขายังไงกันแน่ ผมก็มั่นใจว่าเขาต้องทำได้ ผู้นำต้องติดตามช่วยทันควัน ปล่อยแช่แช่มีบางฝ่ายรอจังหวะอยู่ ต้องบอกเลยว่าป๋าเทพได้เปลี่ยนความคิด กลับใจมาอยู่ข้างประชาชน เป็นตัวแทนประชาชนหลายคนออกเสียงเรื่องของการบริหาร แม้ตอนนี้เขาเองจะได้เลือกหันหลังให้กับวงการ แต่ก็ยังเป็นที่รักและเป็นที่รู้จักของแฟนๆอยู่เสมอๆนั่นเองค่ะ